จ่ายเงินเดือนช้าเลื่อนไปเลื่อนมา ทั้งที่ลูกจ้างไม่ยินยอม ไม่นำลูกจ้างเข้าประกันสังคม ทั้งที่หักเงินไปทุกเดือน มีหลายปัญหามากมายเกี่ยวกับกฎหมายแรงงาน สอบถามเข้ามาใน Law เคลียร์ตลอดเลย พลอยก็เลยจัดกิจกรรมในกลุ่มบ้านฟ้า Law เคลียร์ คลับ ให้ทุกคนได้เข้ามาสอบถามเกี่ยวกับปัญหากฎหมายแรงงาน ที่หลายคนอาจจะยังไม่เข้าใจ หรือไม่แน่ใจก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาร่วมกิจกรรม อี พี นี้พลอยขอรวบรวมคำถามมาเคลียร์คำตอบทั้งหมดเลยค่ะ เริ่มเคลียร์คำถามแรกกันเลย ถ้าพนักงาน A ทำผิดนำอาหารเข้ามาทานในไลน์ผลิตผิดข้อบังคับการทำงานที่ ห้าจุดสอง ละเมิดคำสั่งของหัวหน้างาน แล้วอีก สาม เดือนต่อมานาย A แอบเอาโทรศัพท์เข้าไลน์ผลิตผิดข้อบังคับการทำงานที่ ห้าจุดสอง อ่าเป็นข้อเดียวกันนะคะ ละเมิดคำสั่งหัวหน้างาน จะถือเป็นการทำผิดเรื่องเดียวกันซ้ำสองรอบไหม หรือว่าพนักงานจะต้องผิดซ้ำเรื่องเดียวกันเป๊ะๆ การทำผิดซ้ำหนังสือเตือน คือการทำผิดซ้ำเรื่องเดิมที่เคยเตือนไปแล้ว นั่นคือลักษณะความผิดจะต้องเป็นลักษณะเดียวกัน ฉะนั้นจากคำถามสองกรณีนี้นะคะ แม้ว่าจะเป็นการละเมิดคำสั่งหัวหน้าเช่นเดียวกันเนาะ แต่ลักษณะการทำความผิดครั้งแรกคืออะไร นำอาหารเข้ามารับประทานในไลน์ผลิต ลักษณะการทำผิดครั้งที่สองคือแอบเอาโทรศัพท์เข้าไปในไลน์ผลิต ซึ่งเห็นได้ชัดเจนเลยเนาะว่ามันเป็นลักษณะการทำผิดที่แตกต่างกัน ดังนั้นหากมีการออกหนังสือเตือนในครั้งแรกว่าเขามีการเอาอาหารเข้ามาในไลน์ผลิตเนาะ จากนั้นภายในหนึ่งปีมีการแอบเอาโทรศัพท์เข้ามาในไลน์ผลิต จึงไม่ถือว่าเป็นการทำผิดซ้ำหนังสือเตือน